สวัสดีครับ วันนี้ร้านเครื่องเสียง PMC ทำการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับสำหรับรถ Toyota alphard รุ่น สองสิบ นะครับ เอ เอช สองสิบ นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ อ่าตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ หรือจะแชร์ hotspot จากมือถือให้มันก็ได้นะครับ เราจะสอนวิธีแชร์ hotspot จากมือถือนะครับ เปิด hotspot ในมือถือนะครับ กด setting นะครับ กดที่ Wi-Fi นะครับ มันก็จะเจอมือถือเรานะครับ ใส่รหัสนะครับ รหัส hotspot จะอยู่ในมือถือของเรานะครับ อันนี้ไม่ต้องลอกกันนะครับ อยู่ในมือถือใครมือถือมันนะครับ อ่า อันนี้มัน connect แล้วนะครับ เป็นสีฟ้าแล้วก็มีนี่นะครับ พอ connect เสร็จปุ๊บก็เล่นได้เลยนะครับ ดูโปรแกรมที่เราลงให้นะครับ ก็จะมี Look ที วีนะครับ มี YouTube มี Netflix นะครับ ได้หมดเลยนะครับ Google Map ก็มีนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ
ไวมากเลย นี่
อ่า
รถกระบะนะ มา
เปลี่ยนช่องนะครับ
มอเตอร์ไซค์ย้อนสอน
อ่า เปลี่ยนช่องทีวีนะครับ รุ่นนี้ทำงานไวครับ แรมแปด รอมสองห้าหก นะครับ ออกจากแอปนะครับ เป็น YouTube นะครับ อ่า
ท้าพิสูจน์สาวผมทองสี
เนี่ยครับ ทำงานไวมากครับ แต่ปุ๊บมาปั๊บเลยครับ แรมแปด รอมสองห้าหก Android สิบสาม นะครับ ซี พี ยู เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ซี พี ยู ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แปด core นะครับ หน้าจอ คิว แอล อี ดี นะครับ โอเค YouTube นะครับ อันนี้ Google Map นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ พอดีเรายังตั้งเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เราไม่ได้ตั้งภาษาไทย ถ้าจะใช้สั่งด้วยเสียงต้องตั้งเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่มันใช้งานได้ครับ ครั้งแรกมันจะถามเยอะนิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ Google Map ครับ
Head east.
เห็นไหมครับ เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ วิธีเราจะตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ ออกจาก Google Map มาก่อนนะครับ กดบ้านนะครับ กด Setting นะครับ แล้วก็ System นะครับ Language นะครับ เอาภาษาไทยขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งครับ คราวนี้เราก็จะสามารถใช้ Google Map เป็นภาษาไทยได้นะครับ
Head east.
ต้องรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเองนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายครับ คันนี้ใส่กล้องรอบคันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์วิธีการใช้กล้องรอบคันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต โอเค เวลาเรากด ตรงนี้กล้องรอบคันจะโชว์ขึ้นมานะครับ อันนี้ข้างขวาอันนี้ข้างซ้ายอันนี้รถเราตรงกลางนะครับ แล้วเวลาออกตัวนะครับ เวลาเรากระพริบไฟขวามันก็จะขึ้นมากล้องขวาทำงานนะครับ อ่า ก็ทำงานอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วินาทีก็จะหายไปนะครับ ถ้าขับด้วยความเร็วเกิน สามสิบ นะครับ เวลาเราตีไฟเลี้ยวนะครับ กล้องรอบคันจะขึ้นมาเป็นอันเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเกิดความเร็วต่ำกว่า สามสิบ มันจะขึ้นมาตัวเต็มจอเลยนะครับ ตัวใหญ่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายครับ ก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามที่ร้านเครื่องเสียง PMC นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ ถ้าเราจะกดดูกล้องรอบคันนะครับ เราก็กดดูตรงนี้ได้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันมีหลายมุมนะครับ เลือกเอาจะดูมุมไหน นะครับ แต่ตอนขับรถไม่ไม่ไม่แนะนำให้กดเล่นนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ เวลารถเราจอดหยุดนิ่งนะครับ หรือความเร็วต่ำกว่า สามสิบ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ กล้องฝั่งซ้ายก็จะทำงานเต็มจอแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดความเร็วเกิน สามสิบ เนี่ย กล้องมันจะทำงาน แค่จอเล็กๆ เหมือนที่คลิปแรกๆครับ มันก็จะแล้วเสร็จแล้วก็จะตัดมากล้องหน้านะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาก็กล้องฝั่งขวาทำงาน
พร้อมหน้า
แล้วก็
กันในวันนี้หลายปี
แป๊บหนึ่งมันก็จะตัดเป็นกล้องหน้าประมาณนี้นะครับ จะเปิดไฟเลี้ยว ที่ความเร็วเกิน สามสิบ นะครับ
จองวิก
แน่มันจะออกเป็นจอเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ
ไอชื่อไอ้วุ้นเส้น
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
แล้วก็กลับไปแล้วกลับเยอรมันไปแล้ว คือไปถ่ายคลิปล้างจงล้างจาน
แต่ถ้าเราความเร็วต่ำกว่า สามสิบ ก็จะเป็นจอใหญ่ นะครับ นี่คือการทำงานของกล้องรอบคันครับ
ก็เข้าสู่วัยอวัยวะเพศแล้ว
เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เลือกมุมก็ได้นะครับ
วันนี้อัวนัดผู้หญิงเอาไว้เอามาให้รู้เรื่องถ้าชอบก็ไปตบไปแต่งกับเขาเอาไปเป็นลูกเป็น
อะไรประมาณนี้นะครับ คล้ายๆแบบนี้นะครับ
ขอบใจมากนะหนูไอ